ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้มากับช่อง Tatkrub อีกแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องของ Decentralized Cloud นะครับ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ web สามจุดศูนย์ นะครับ Infrastructure นะฮะ มันคืออะไรนะครับ มันสำคัญยังไงนะฮะ แล้วมันจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรายังไงนะฮะ แล้วโอกาสของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะฮะ อย่างแรกนะครับ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า Cloud เนี่ยคืออะไรนะครับ Cloud เนี่ยมันคือที่กักเก็บข้อมูลนะครับสำหรับใช้งานบนโลกออนไลน์นะฮะ อย่างเวลาเราอัปโหลดนะครับ หรือว่าการที่เราลงคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าลงรูปต่างๆเนี่ยขึ้นไปบน Instagram นะฮะหรือว่า YouTube อย่างนี้นะครับที่ที่เขาจัดเก็บเนี่ยก็คือที่ที่เรียกว่า Cloud นั่นเองนะครับผมพามาดูก่อนนะครับว่า Cloud Provider นะครับหรือเจ้าใหญ่ๆนะครับที่ให้บริการ Cloud ในปัจจุบันเนี่ยมีเจ้าไหนบ้างนะครับที่แรกนะฮะ Amazon Web Service ครับผมอันนี้ก็เป็นเจ้าใหญ่นะครับระดับโลกเลยนะฮะน่าจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดนะครับถัดมานะครับตัวของ Microsoft Azure นะฮะตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่รองลงมานะครับแล้วอีกที่หนึ่งเนี่ยก็คือ Google Cloud นั่นเองนะครับตรงนี้นี่ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะครับผม อย่างที่เราใช้งานอยู่นะครับ เช่น Google Doc นะครับ Google Sheet นะครับ หรือว่า Google Drive นะครับ ที่ที่เขาจัดเก็บข้อมูลเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ Google Cloud นั่นเองนะครับ หรือว่าอย่าง Amazon Web Service นะครับ เว็บเทรดต่างๆนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ใหญ่ๆที่เราใช้งานตอนนี้เนี่ย ข้อมูลของเขานะครับ เขาก็จะรันอยู่บน Amazon Web Service นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยมหาศาลมากนะครับ บริษัทเหล่านี้เนี่ยก็ทำเงินไปได้ในปีหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีแต่แนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นด้วยนะครับในธุรกิจคลาวด์ตรงนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยผมพามาดูก่อนนะครับว่าเทคโนโลยีของคลาวด์ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ คลาวด์ตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับมันเป็นเจ้าใหญ่ๆเนอะก็เรียกว่าจะมีบริษัทตรงกลางนะครับที่เป็นเจ้าของนะครับ เราเนี่ยครับก็คือเป็นผู้ใช้งานที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะสมมติเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็ต้องอัปโหลดข้อมูลขึ้นนะครับ แล้วก็มาเก็บในระบบของเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บระบบของ Amazon นะครับ Google นะครับ หรือว่าอย่างตัวของ Microsoft นั่นเองนะฮะเขาก็จะมาเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับ พอเราจะใช้ข้อมูลเนี่ยเขาก็จะทำการดึงข้อมูลจากที่เก็บข้อมูลเหล่านี้นะครับ แล้วก็เอามาป้อนให้เรานั่นเองนะครับ เวลาเราอัปโหลดรูปขึ้นไปก็มาเก็บในที่เหล่านี้นะครับผม ซึ่งนะครับการเก็บข้อมูลตรงนี้เนี่ย ถ้าใครได้ตามข่าวนะครับ อย่างเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยคือการคือที่จัดเก็บคลาวด์หรือว่าข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่า ตอนนี้ค่อนข้างจำกัดนะครับ พื้นที่บนโลกเนี่ยมันก็มีจำกัดถูกไหมฮะแล้วเราก็ต้องมีเครื่องวางหรือเครื่องที่จะมาเก็บข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องมีพื้นที่ให้จัดเก็บถูกไหมครับ อย่างตอนนี้นะครับ Microsoft เนี่ยเขาก็ทำการทดลองนะครับ เอาที่เก็บคลาวด์เหล่านี้เนี่ยเอาลงไปในทะเลฮะแล้วก็ดูว่าสามารถจัดเก็บข้อมูลได้ไหมนะครับ การทำงานเป็นยังไงนะครับ หรือว่าอย่าง Amazon นะครับที่เขาทดลองยิงคลาวด์นะครับขึ้นไปบนอวกาศเลยนะครับไหนๆบนพื้นโลกมันไม่พอนะครับ ก็ไปเก็บบนอวกาศมันเลยนะฮะ อีกที่นึงก็เก็บบนพื้นโลกไม่พอก็ไปเก็บในทะเลนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็พื้นที่บนโลกนี่มันจำกัดนะฮะ แล้วก็เทคโนโลยีที่เขาต้องใช้ในการดูแลที่จัดเก็บข้อมูลนี้เนี่ยก็เรียกว่าได้ว่าสำคัญนะฮะ สมมติว่าถ้าการดูแลรักษาความร้อนนะฮะ การจ่ายไฟอะไรอย่างนี้นะฮะ มันก็ค่อนข้างสำคัญนะฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงตัว decentralized cloud นะฮะ หรือว่าเป็นตัวของเทรนด์ที่กำลังจะมาในตอนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเรานะฮะก็จะเป็นทั้งตัวคนใช้งานถูกไหมครับ แล้วก็จะเป็นทั้งคนที่เป็น cloud provider หรือว่าเป็นคนที่ให้บริการ cloud ด้วยนะครับ หลักการก็คือว่าเราเนี่ยจะแบ่งพื้นที่คอมนะครับ หรือว่าพื้นที่การใช้งานประมวลผลส่วนหนึ่งของคอมพิวเตอร์เรานะครับ เอามาให้กับระบบครับ แล้วเราก็จะทำการจัดเก็บข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ แล้วเวลาเราต้องการจะใช้งานเนี่ยเราก็อาจจะดึงข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราดึงเนี่ยมันก็จะมาได้จากหลาย ๆ ที่นะครับ ตามจำนวน node provider นะฮะหรือว่าคนที่ยอมมาแบ่งระบบนะครับ หรือคนที่ยอมแบ่งพื้นที่จัดเก็บให้กับระบบนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ decentralized cloud นะฮะ ก็คือไม่มีใครนะครับที่เป็นเจ้าใหญ่นะครับ ไม่มีใครที่เป็นเจ้าของนั่นเองนะครับผม ทีนี้เนี่ยข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะฮะ ครับ ผมพามาดูข้อดีข้อเสียนะครับ ตัวของ centralized cloud เนี่ยเรียกได้ว่าจะมีเจ้าใหญ่อยู่หนึ่งเจ้านะครับ และเขาเนี่ยก็จะทำหน้าที่จ่ายข้อมูลให้กับระบบนะครับ ข้อมูลทุกอย่างก็คือจะมาเก็บกับระบบของเขาด้วยนะฮะ ซึ่งสมมุตินะครับว่าถ้าก้อนตรงนี้เนี่ยหรือว่าบริษัทตรงนี้เนี่ย ระเบิดนะครับผมว่าโดนวางระเบิดนะครับ ระบบทั้งระบบนะครับที่ใช้งานกับเขาเนี่ยก็จะเจ๊งหมดเลยนะครับ เว็บก็จะล่มนะครับ ทุกอย่างล่มหมดนะครับ หรือว่ารัฐบาลนะครับ เขาต้องการสั่งปิดเว็บเว็บหนึ่งนะครับเขาก็สามารถมาสั่งที่บริษัทตรงนี้ได้โดยตรงเลยนะครับ เว็บก็จะถูกปิด แต่ว่ากลับกันนะครับสมมติว่าเป็น decentralized เนี่ย จะเห็นได้ว่าทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับเป็นคนที่ทำให้ระบบเนี่ยดำเนินต่อไปได้นะครับ แสดงว่าถ้าสมมติว่าตรงนี้ระเบิดนะครับ เราก็จะยังเหลืออีกต้องสี่ node ถูกไหมครับที่จะพร้อมใช้งานนะครับ หรือว่าตรงนี้ระเบิดนะครับก็เหลือสี่ node หรือว่าระเบิด สอง อันเลยนะครับ ก็เหลือต้องสาม node นะครับที่ทำให้ระบบเนี่ยสามารถใช้งานต่อไปได้นะฮะหรือว่ารัฐบาลนะครับต้องการจะสั่งปิดเว็บเว็บหนึ่งนะครับเขาก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ใช้งานระบบแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับ แล้วเขาก็ไม่สามารถมีอำนาจพอที่จะสั่งทุกอย่างข้ามประเทศอะไรอย่างนี้ได้นะครับ หรือว่าต่อให้ทำได้เขาก็ไม่รู้ว่าต้องสั่งปิดที่ไหนบ้างนะครับ หรือว่าที่ใครบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันของตัว Centralized แล้วก็ Decentralized นั่นเองนะครับ คือข้อดีเนี่ยถ้ามองกันดีๆเนี่ยสมมติเรามีเว็บเว็บหนึ่งเนี่ยเราก็จะไม่ต้องกังวลว่ารัฐบาลจะมาปิดถูกไหมฮะ แต่กลับกันนะครับสมมติถ้ามันมีเว็บที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็อันตรายนะครับ เขาก็สามารถมารันบนตัว Decentralized Cloud ได้นะครับ แล้วก็เราไม่รู้ได้ว่าเจ้าของเว็บคือใครนะฮะ เรารู้แค่ว่ามันมีเว็บเว็บนี้อยู่นะครับ ก็ไม่สามารถปิดเว็บได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นเจ้าของนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอาจจะเป็นเรียกได้ว่าจุดที่ยังน่ากังวลนะครับของตัวเรื่องของ เว็บ สาม นะครับ ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องการจัดเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้เท่าที่ผมอ่านมาเนี่ย คือเวลาถ้าเป็น Centralized อะครับ เวลาเราอัปโหลดข้อมูลขึ้นไปอะครับ เราอัปโหลดข้อมูลขึ้นระบบถูกไหมครับ ระบบที่ใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยเขาก็จะดูนะครับว่าข้อมูลนี้เนี่ยมันใกล้เราที่ไหนมากที่สุดนะครับ สมมติว่าเราอยู่ประเทศไทยนะครับ อัปโหลดข้อมูลขึ้น Google นะครับ พออัปโหลดขึ้น Google เสร็จปุ๊บ Google เนี่ยเขาก็จะมองครับว่าที่จัดเก็บข้อมูลคลาวด์ที่ไหนเนี่ยที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดนะครับ แน่นอนว่าเขาก็ต้องหาที่ที่ใกล้ประเทศไทยถูกไหมฮะเขาก็จะทำการ Copy ข้อมูลนะครับ เอามาเก็บไว้ที่คลาวด์ที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เขาต้อง Copy ข้อมูลเนี่ยเก็บไว้สองที่เนี่ย ตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นภาระของระบบนะครับ เพราะว่าการที่ข้อมูลอันนี้เนี่ยมันต้องถูกเก็บทั้งสองที่เนี่ยมันก็เปลืองระบบถูกไหมฮะ แล้วก็ขั้นตอนมันก็ยุ่งยากนะครับ กลับกันนะครับถ้าเป็น Decentralized เนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปจัดเก็บในพื้นที่ที่ใกล้เรามากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า Node Provider เนี่ยมีหลายที่นะครับ ก็แค่ว่าเก็บในที่ที่ใกล้เรามากที่สุดอย่างนั้นนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นหลักการที่ต่างกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Decentralized เนี่ยมีความซับซ้อนที่น้อยกว่านะครับ แล้วก็ลดขั้นตอนภาระยุ่งยากตรงนี้ลงไปนั่นเอง ถัดมานะฮะก็จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องของผลตอบแทนนะครับ ผลตอบแทนเนี่ยถ้าเป็น Centralized เนี่ยแน่นอนว่าเงินเนี่ย มันก็เข้าบริษัทใหญ่ๆอยู่แล้วถูกไหมฮะ ก็คือเข้านายทุนเจ้าเดียวเลยนะครับ อย่าง Amazon Web Service นะครับเขาก็ ตอนที่ e-commerce เขายังไม่ได้กำไรนะครับ ตอนที่ธุรกิจ e-commerce เขายังขาดทุนอยู่เนี่ย ธุรกิจที่ทำกำไรหลักให้เขาเลยเนี่ยก็คือตัวของ Cloud นั่นเองนะครับ ก็เห็นได้ว่าเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยมันมหาศาลมากนะฮะทำให้แบบบริษัทเนี่ย พวกบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยเติบโตกันมหาศาลนะครับ กลับกันนะครับถ้าเป็น Decentralized เนี่ยเราก็จะเริ่มที่จะมีส่วนแบ่งตรงนี้ได้แล้วนะครับ เงินตรงนี้เนี่ยที่นักสร้างแอปนะครับหรือว่านักสร้างเว็บต่างๆเนี่ยเขาจ่ายเงินให้กับ Cloud ที่เราให้บริการเนี่ยก็จะถูกแจกจ่ายให้กับทุกคนนะครับที่ยอมแบ่งพื้นที่คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยให้กับระบบนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าเงินที่เคยกระจุกอยู่เนี่ยก็จะถูกกระจายออกมามากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นคอนเซปที่ในปัจจุบันเนี่ยกำลังเป็นเทรนด์นะฮะแล้วทุกคนก็มองว่าเงินมันไม่ควรอยู่ในที่ที่เดียวนะครับแล้วก็ไม่ควรมีใครที่จะสามารถควบคุมระบบเหล่านี้ได้นั่นเองนะฮะเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นตัวของข้อเสียของ Centralized Cloud นะครับที่ผมพูดถึงไปนั่นเองนะครับก็ลองอ่านกันดูนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่ decentralized นะฮะก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าใครจะมาปิดก็ได้นะครับมีเจ้าของเขาจะสั่งปิดเว็บไหนก็ได้นะครับผลประโยชน์อยู่กับนายทุนนะฮะถ้าเราเป็นตัว decentralized cloud เนี่ยเราก็สามารถที่จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้แทนนายทุนได้นั่นเองนะครับล่มทีล่มทั้งระบบนะฮะอันนี้ผมพูดไปแล้วนะฮะ โดนแฮ็กง่ายเนี่ยอันนี้ผม ลืมพูดนะฮะคือโดนแฮ็กง่ายเนี่ยความหมายก็คือว่าอย่างถ้ามันมีบริษัทใหญ่ๆบริษัทเดียวถูกไหมครับเวลาแฮกเกอร์เขาจะแฮ็กเนี่ยเขาก็เข้ามาแฮ็กเอาข้อมูลในที่ที่เดียวเลยถูกไหมครับซึ่งการที่มันเสี่ยงต่อการโดนแฮ็กเนี่ยทำให้การดูแลระบบตรงนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับมันไม่ใช่ว่าใครเนี่ยก็จะสามารถมาเป็น Cloud Provider ได้นะครับเพราะว่า มันก็ต้องมีระบบ Security นะครับที่สูงนะฮะแล้วก็มีการ Copy ข้อมูลไว้หลายชุดนะฮะอันนี้ผมก็พูดไปแล้วนะฮะก็เป็นความยุ่งยากของตัว Centralized Cloud นั่นเองโอเคฮะทีนี้ผมพามาดูตัวของ Decentralized Cloud ที่มีตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทีละเว็บคร่าวๆนะฮะตัวแรกเนี่ยก็เป็นตัวของ ICP นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเจ้าแรกนะครับที่เข้ามานะฮะก็ เรียกได้ว่าน่าจะใหญ่สุดตอนนี้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใหญ่สุดหรือเปล่านะฮะถัดมาเนี่ยเป็นตัวของ Flux นะครับตอนนี้ราคาก็กำลังมาแรงนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่คนพูดถึงกันเยอะนะครับก็จะเป็นตัวของ Cloud Provider ของ เว็บ ทรี เหมือนกันนะฮะ Akash นะฮะอันนี้ Akash นะฮะอ่านยากมาก ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่เล็กรองลงมานะครับเป็นโปรเจกต์ที่เล็กรองมานะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูทีละตัวนะฮะแล้วก็ตัว stackos นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมกำลังศึกษาอยู่นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นน้องใหม่สุดนะครับแต่ว่าโปรเจกต์เขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้ามาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ราคาก็กำลังพุ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับฮะก็เรียกได้ว่า อันนี้เนี่ยทั้งหมดนี้ก็คือเป็นตัวของ Decentralized Cloud นะครับหรือว่า Project Decentralized Cloud นะครับที่ผมคิดว่ามันจะเป็นเทรนด์นะครับที่จะมาในปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าเป็น Big Trend เลยนะครับ ถ้าใครสนใจยังไงเนี่ยลองเข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ของแต่ละโปรเจกต์ไว้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะฮะ ถ้าใครสนใจที่จะลงทุนเนี่ยแนะนำว่าให้ไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ